皆さんこんにちは สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาทำ Akashiyaki นะคะ ไหนๆก็ชอบทานแล้วทำกินเองไปเลยดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ ส่วนผสมของตัวแป้งนะคะ จะประกอบไปด้วยแป้งสำหรับทำโอโคโนมิยากินะคะ หรือว่าทาโกยากินะคะ แล้วก็ส่วนผสมหลักก็จะมีไข่ไก่ น้ำเปล่า ฮอนดาชิ หรือก็คือผงซุปปลานะคะ แล้วก็ตัวปลาคัตสึโอะนะคะ แล้วก็เติมเกลือเล็กน้อยค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้เอง mix ให้เข้ากัน แล้วก็พักแป้งทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ส่วนตัวไส้นะคะ ก็จะเป็นทาโกะนะคะ ตัว Akashiyaki นะคะ ก็คล้ายๆกับทาโกยากิ แต่จะต่างกันตรงที่ว่า Akashiyaki นะคะ จะไม่มีส่วนผสมของผักนะคะ จะไม่มีกะหล่ำปี จะไม่มีแครอท หรือว่าจะไม่มีตัวสาหร่ายหรือตัวต้นหอมเลยค่ะ แต่ที่บ้านเนี่ยแอบซอยต้นหอมไว้ใส่ซุปก็เลยเอามาใส่บ้างในบางลูกนะคะ นี่ค่ะ เมื่อแป้งเซตตัวใช่ไหมคะ เราก็จะทำการหมุนพลิกแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราเติมไส้ลงไปแล้วนะ เนี่ยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ อีตันขั้นตอนเนี้ยค่ะ รอให้มันเซตตัวเล็กน้อยนะคะ แต่อย่ารอให้มันแข็งนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแข็งกระด้างไม่ค่อยสวยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราแอบอยากกินต้นหอม เราก็เลยใส่ต้นหอมลงไปด้วย เพราะเราซอยต้นหอมไปเยอะ จะค่อยๆหมุน ตอนแรกอาจจะดูไม่ค่อยน่าทานเท่าไหร่นะ แต่ว่าพอเราพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมา มันสนุกตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ แล้วมันก็จะค่อยๆกลม ค่อยๆกลมไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ นี่แบบนี้เลย ตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยหน้าตาน่ารักเท่าไหร่ แต่สักพักเดี๋ยวจะกลมบล็อกเลยค่ะ สำหรับ Akashiyaki นะคะ จะเป็นทาโกยากิในลักษณะของการทานทาโกะแบบในซุปใสนะ ตัวซุปนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยฮอนดาชิเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ แล้วก็โชยุค่ะ แล้วก็ต้นหอม แค่นั้นเองค่ะ ส่วนผสมมีง่ายๆ ตั้งไฟให้ร้อนค่ะ แล้วเวลาทานด้วยอากาศหนาวๆแบบตอนนี้นะคะ อร่อยแล้วก็ฟินมากเลยค่ะ นี่เห็นไหม กลมแล้ว น่าทานมากเลย อันนี้เราเองนะคะ ที่กำลังพยายามเขี่ยแบบทุลักทุเล เพราะว่าเพิ่งทำครั้งแรกเหมือนกัน นี่ค่ะ น่าทานไหมเอ่ย นี่ค่ะ ตัวซุปใสที่เราบอก แต่ตอนนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ อย่าเอาเข้าปากไปเลยนะคะ ไปค่ะ ไปทานกัน